คือเราซ้อมใหญ่แล้วนะเมื่อคืนนะเมื่อกี้ไปร้านอาหารเราซ้อมใหญ่แล้วนะ
ต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นในเรื่องใดก็จะได้มา ใจ ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ที่ไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ครับก็ขอฝากบรรยากาศความเป็นพี่เป็นน้องของพวกเราเนาะ แล้วก็ก็ยังมั่นใจว่าความสัมพันธ์ชีวิตกลุ่มเนี่ย
คนที่ไม่รู้ที่ไป คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคนเชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายที่ทำได้ใจอกท้อไว้ แต่ก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมถอดใจ
ให้กำลังใจพี่น้องนะคะเรา ขอเชิญเราจับมือกันนะคะ ถ้าเราจับมือกันเดินต่อไปนะคะเราก็จะถึงที่หมายได้นะคะ ผาสิงโตหรือหมาป่า
ไม่ไม่ต้องไปเนาะ ไปลำบากไปลำบาก
เดี๋ยว
เพลงอะไรนะที่แบบกีฬาสีจบเพลงอะไรนะที่เขา ร้องแล้ว อ๋อ ที่ชุมนุมเออนะ
ที่เขาร้องได้
มาแล้วค่ะ
ครับขอตามคิวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจบด้วยเพลงนี้ก็ได้
โอ้เพลงภาษาอังกฤษมัน
Your story, face and glory, fall to the truth in the world. We were not together. I know our dreams will never die. He see us through to forever. When clouds roll by for you and I. So see the wind must learn how to bend. See our star, don't hold to the end. Every mountain, there is a mountain closer to the Birds are saying, someone is praying. Please let us come home to stay. If we hold on together, I know our dreams will never die. He see us through to forever. When clouds roll by for you and I. When we are out there in the dark, when we are above the sun, in the dark, feel the light on our heart, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. He see us through to forever. As my soul from the cross.
เชิญคุณ เชิญคุณพ่อได้ ปิดพระคัมภีร์ เชิญคำนับพร้อมกันค่ะ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ